ซีลฝาวาล์ว Honda Brio ซีลแท้นะครับ ใส่ซีลเข้าไปในฝานะครับ สำหรับซีลแท้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้า ใครซีลฝาวาล์วรั่วเปลี่ยนซีลฝาวาล์วแนะนำใช้ของแท้นะครับ แล้วของแท้เนี่ยจะทากาวแค่ 2 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทาจุดไหนมั่ง สำหรับการทากาวนะครับ จะทาแค่ 2 จุด คือตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นฝาหน้าแล้วก็ตัวฝาสูบนะครับ มันจะเป็นรอยต่อนะครับ ทาแค่ตรงรอยต่อนะครับ สำหรับซีลใหม่นะครับ ที่เป็นซีลแท้ผมจะไม่ทากาวที่อื่นเลยนะครับ จะทาแค่ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อระหว่างฝาหน้ากับฝาสูบนะครับ โรงงานก็จะทามาแค่นี้นะครับสำหรับน็อตฝานะครับ สังเกตว่าเนี่ยฮะมันจะมีบ่า หมุนเข้าไปให้สุดบ่านะครับ ขันตึงแค่สุดบ่านะครับ ไม่ต้องใส่ออกแรงมากนะครับ พอตึงสุดบ่าแล้วก็ ขันตึงโอเคครับ